สวัสดีครับ วันนี้บ่าวพ่อจะมากินบะหมี่ที่เผ็ดนะครับผม แล้วก็จะมีหมูยออุบลนะครับ อันนี้คือหมูยออุบล ไข่ดาวนะครับ ไข่ดาว แล้วก็มีผักด้วยนะครับ หนุ่มวินเทอร์ไม่ได้มาทานด้วยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวพ่อจะโซโล่เดี่ยวเองนะครับ วันนี้ ที่โรย เดี๋ยวโรยเพิ่มความอร่อยนิดนึงนะครับ โอ้โห น่าทานมากเลยครับ กีตาร์ไป แมวครับ ออกไป ไปก่อน โอเคครับ ทานกันเลยครับ ไป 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 หมูยออุบลครับ เผ็ดอร่อย ผักก็กรอบ เผ็ดไม่มาก กำลังดี ผักกรอบ มากินไข่กันครับ เห็นไหมเอ่ย ลองดูว่าคำเดียวแบบที่เขากินกันกินได้หรือเปล่า อร่อยครับ กีตาร์ไป เดี๋ยวเติมอีก เป็นอะไรดี นี่กินแบบนี้บ้างครับ ห่อได้หรือเปล่า ห่อไม่ได้ก็ใช้วิธีแบบนี้เลย คำใหญ่ๆ ไปเลยครับ ไปต่อเลยครับ มันเข้ากันจริงๆ นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวนี้เผ็ดกำลังดี กินกับหมูยออุบล แล้วก็กินกับผักกรอบๆ เข้ากันมาก อร่อยง่ายๆ ฟินมาก เผ็ดพอดีครับ ไม่เผ็ดมาก วันนี้บ่าวพ่อกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับที่มาติดตาม มาชม มาซับสไครบ์กันนะครับ วันหลังเดี๋ยวผมจะพาหนุ่มวินเทอร์มาทานด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฟิน